ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบห้า ฉันมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำดังนั้นฉันต้องไปก่อน นาย ร็อบบีขอโทษฉันต้องทำให้คุณผิดหวังชั่วคราว มาเดลีนพูดเบาๆที่หูของร็อบบี ข้าจะสู้กับเอลิซาเบธเจ้านอนลงพักสักครู่เราจะชนะแน่นอน หลังจากพูดแบบนี้จู่ๆเธอก็กระซิบอีกครั้ง ถ้าเราชนะไม่ได้คุณรีบหนีไปฉันจะอยู่ข้างหลัง ใจเย็นๆครูของฉันจะมาเร็วๆนี้ ร็อบบีกล่าว เขาไม่ได้ต่อสู้กับกองทัพทูตสวรรค์ของศาสนาจักรแห่งความมืดหรอกหรือ ฉันเห็นมันในลูกแก้วเขาจะมีเวลาช่วยเราได้อย่างไร แมดเดลีนกล่าว เขาจะมีเวลาไม่ต้องกังวล ร็อบบีกระซิบ ครูของฉันแค่เล่นกับเทวดาตกสวรรค์ ไม่ได้ต่อสู้จริงๆ ดังนั้นเขาจึงมาได้ทุกเมื่อ ถนนสว่าง ร็อบเก็บลูกแก้วสื่อสารกลับเข้าไปในกระเป๋าของเขา ชกเทวดาตกสวรรค์ที่แอบย่องมาจากด้านหลัง แล้วถอนหายใจ ไม่มีเวลาเล่นที่นี่ เขาสัญญากับราชินีว่าจะปกป้องถนนสว่าง ดังนั้นเมื่อเขาต่อสู้กับกองทหารเทวดาตกสวรรค์ เขาจึงไม่รีบร้อนเพียงแค่เล่นกับพวกเขาอย่างช้าๆ มีผู้เล่นที่ผิดปกติบางคนในโลกนี้ที่ชอบเล่นเกมในรูปแบบต่างๆ ตัวอย่างเช่นซูเปอร์มาริโอวิ่งด้วยความเร็วสูงสุดโดยไม่มีเหตุและการเคลียร์แบบเร่งด่วน นอกจากนี้คอนตราที่คุณยิงเฉพาะกระสุนที่จำเป็นและพึ่งพาการเคลื่อนไหวเป็นส่วนใหญ่เพื่อเคลียร์เลเวล เล่นเกมไปนานๆก็จะใช้วิธีไร้สาระพวกนี้ออกมา ร็อบกำลังเล่นวิธีที่ไร้สาระเมื่อเขาต่อสู้กับเทวดาตกสวรรค์ ตอนนี้เขารู้ว่าราชินีกำลังมีปัญหาอีกแล้ว เขาไม่สามารถเล่นวิธีนี้ได้อีกต่อไป เขายืดตัวอย่างเฉื่อยชาและพูดว่า เอาล่ะ ช่วยเหลือให้ถึงที่สุดแล้วส่งพระพุทธเจ้าไปทางทิศตะวันตก ถึงเวลาแล้วที่จะต้องยุติเรื่องตลกนี้ ร็อบหายตัวไปทันทีพร้อมกับแปรง และในวินาทีต่อมาเขาก็ปรากฏตัวที่ประตูสวรรค์ จากนั้นโบกมือของเขาประตูสวรรค์สีทองก็ตั้งอยู่หน้าประตูสวรรค์สีดำ ทักษะการอัญเชิญครั้งสุดท้ายของพระสันตะปาปา อาชีพสูงสุดของระบบศักดิ์สิทธิ์ใน Dark Blade ประตูสวรรค์ ในความเป็นจริงร็อบบีรู้ทักษะนี้เช่นกันแต่เขาขี้เกียจเกินไปที่จะใช้มันในตอนนี้ สองประตูเผชิญหน้ากัน เมื่อเขาเปิดประตูผู้ศรัทธาของศาสนาจักรแห่งความมืดด้านล่างก็ตกตะลึงอย่างสมบูรณ์ และผู้คุมพระราชวังก็ตกตะลึงมีเพียงจอร์จเท่านั้นที่ยังคงตะโกนอย่างโง่เขลาว่า นั่นอะไรนะ เขาจะได้รู้ว่าเป็นอย่างไรในไม่ช้า นางฟ้าปีกขาวถือดาบสองมือออกมาจากประตูทองคำ ทันทีที่ทูตสวรรค์บินออกจากประตู เขาก็ปะทะกับทูตสวรรค์ที่ตกสู่บาปซึ่งถือดาบสองมือเช่นกัน พวกเขาทั้งสองเป็นทูตสวรรค์แต่องค์หนึ่งเป็นทูตสวรรค์สีขาวและอีกองค์เป็นทูตสวรรค์ที่ตกสู่สวรรค์ องค์หนึ่งมีปีกสีขาวและอีกองค์มีปีกสีดำ พวกเขาใช้อาวุธเดียวกันแต่ ตามทฤษฎีแล้วพวกมันควรจะเหมือนกันแต่ อุปกรณ์ที่ทูตสวรรค์ร็อบบีสวมใส่นั้นทรงพลังกว่าของฝ่ายตรงข้ามหลายเท่า ในเกมนางฟ้าถูกวาดโดยศิลปินและศิลปินมักจะชอบวาดชุดที่อธิบายไม่ได้สำหรับ เอ็น พี ซี ระดับสูงพวกเขามีเสน่ห์เกินจริงและไม่สมจริงด้วยชุดเกราะขนาดใหญ่ที่ใหญ่เกินสัดส่วนเมื่อพวกเขาถือดาบอยู่ในมือและพวกเขาก็เป็นเพียงคนวิกลจริต ทูตสวรรค์ทั้งสองมองหน้ากันเช่นนี้และทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นก็เกือบจะร้องไห้ด้วยความคับแค้นใจทำไมทำไมนางฟ้าชุดขาวถึงแต่งตัวเท่ได้ในขณะที่ฉันต้องแต่งตัวน่าสมเพชด้วยล่ะ หลังจากความคับข้องใจชั่วครู่ทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นก็ยกดาบขึ้นด้วยความโกรธปรารถนาให้ทูตสวรรค์สีขาวทั้งหมดตายรวมทั้งองค์ที่อยู่ข้างหน้าเขาด้วย เขาเหวี่ยงดาบของเขาอย่างรุนแรงจากนั้นทูตสวรรค์ที่ร็อบอัญเชิญมาก็เหวี่ยงดาบของเขาเสียงดังทำให้ดาบของทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นถูกโยนออกไปไกล ทูตสวรรค์ที่ล่วงลับไปแล้วรู้สึกว่ามือของเขาชา พลังของทูตสวรรค์ที่อยู่ต่อหน้าเขานั้นเกินความคาดหมายและมีพลังมากกว่าทูตสวรรค์สีขาวที่เขาเคยเห็นมาก่อน เขาไม่รู้ว่าทูตสวรรค์ที่อยู่ตรงหน้าเขานั้นไม่ได้มาจากโลกนี้ แต่ถูกเรียกโดยร็อบบีและข้อมูลเกมนั้นแข็งแกร่งกว่าที่เขาจินตนาการไว้มาก ทูตสวรรค์ที่ร็อบบีเรียกมาต่อยและเตะทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นจนช้ำและบวมและถูกเหวี่ยงออกไปด้านข้าง นอกจากนี้ยังมีทูตสวรรค์โผล่ออกมาจากประตูทองคำอย่างต่อเนื่อง หลายสิบองค์ในเวลาเพียงครู่เดียว ทูตสวรรค์เหล่านี้ถืออาวุธต่างๆ เช่นหอกไม้เท้าและคทาพวกเขามีอาชีพและสไตล์ที่หลากหลาย และพวกเขาติดต่อกับทูตสวรรค์ที่ตกสู่บาปที่อยู่ฝั่งตรงข้ามทีละคน แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนคือพวกเขาทั้งหมดแต่งตัวเท่และมีสไตล์ ในขณะที่อุปกรณ์ของเทวดาตกสวรรค์นั้นเหมือนกับกลุ่มผู้ลี้ภัยเมื่อเทียบกับกลุ่มที่ร็อบบีเรียกตัวมา เทวดาตกสวรรค์ ทูตสวรรค์สองสีปะทะกันกลางอากาศและต่อสู้อย่างดุเดือด ขนนกสีขาวและขนนกสีดำบินพร้อมกัน ในพริบตาเดียวทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นก็ถูกปราบ และดูเหมือนเทวดาสีขาวว่าจะไม่มีปัญหาในการจัดการกับพวกมัน หนึ่งในทูตสวรรค์สีขาวที่มีดาบที่ใหญ่ที่สุดไม่ได้เข้าร่วมในการต่อสู้ เขาถือดาบขนาดใหญ่ไว้ในมือและค่อยๆลงมาจากท้องฟ้าเขานั่งลงที่ทางเข้าพระราชวังและเสียบดาบของเขาลงบนพื้น เฝ้าดูเหล่าอัศวินเทมพลาที่อยู่นอกพระราชวัง ร็อบบีปรบมือและพูดว่า เอาละสมาชิกของ Church of Darkness คุณสามารถเล่นกับทูตสวรรค์เหล่านี้ได้ ฉันมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องทำดังนั้นฉันจะไป ผู้คนในศาสนจักรแห่งความมืด ร็อบทำท่าจะกลับเมืองกลางอากาศ ตัวแข็งอยู่ สองสาม วินาทีแล้วหายไปอย่างไร้ร่องรอยด้วยแปรง เหลือเพียงกองอนุภาคแสงที่กระจายอยู่กลางอากาศ ราวกับว่าเขาไม่เคยไปที่นั่นมาก่อน อย่างไรก็ตามเมื่อสมาชิกของศาสนจักรแห่งความมืดหันไปมองประตูสีทองที่อยู่ข้างๆพวกเขาและทูตสวรรค์ที่ต่อสู้กับทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นบนท้องฟ้า พวกเขาก็แน่ใจว่าชายคนก่อนหน้านี้อยู่ที่นี่จริงๆ สัตว์ประหลาดนั่นหายไปไหน พระเจ้ารู้ เขาทิ้งที่นี่ไปแล้วจริงๆ เขาดูถูกเราขนาดไหน เชี่ย โจมตีเต็มกำลังฉันไม่เชื่อว่าเราจะพังวังนี้ไม่ได้เมื่อเขาไม่อยู่ที่นี่ด้วยซ้ำ ค่ะ สมาชิกของศาสนจักรแห่งความมืดพุ่งไปข้างหน้าราวกับว่าพวกเขาถูกฉีดด้วยเลือดไก่ อย่างไรก็ตามทูตสวรรค์ที่นั่งอยู่หน้าทางเข้าพระราชวังไม่สามารถใส่ใจกับขยะโง่เขลาเหล่านี้ได้ เขาเหวี่ยงดาบขนาดใหญ่ในมือของเขา และแสงดาบที่น่าสะพรึงกลัวก็ส่องแสงสว่างจ้าที่ด้านหน้าของพระราชวัง ทำให้ทุกคนถอยห่างออกไปหลายสิบเมตรด้วยความกลัวเพียงแค่จากพลังงานของดาบ ทูตสวรรค์องค์นี้ดูเหมือนจะแข็งแกร่งกว่าทูตสวรรค์ที่ตกสู่บาปของเรามาก นี่มันอะไรกันเนี่ย หัวหน้าทูตสวรรค์ยิ้มและแสดงรอยยิ้มสุภาพ พูดบทสนทนาเพียงบรรทัดเดียวที่นักออกแบบเกมออกแบบมาสำหรับเขา สวัสดีฉันคือเทวทูตไมเคิลทูตสวรรค์ที่แข็งแกร่งที่สุด ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบหก สองประตู เมืองหลวงแห่งนักบุญ กองทหารของเวสแกรนอยู่ในความสับสนอลหม่านนักมายากลใช้เวทมนต์จำนวนมากเพื่อหยุดการรุกคืบของศัตรู และทั้งสองฝ่ายได้สร้างความสมดุลที่ไม่แน่นอน อย่างไรก็ตามการโจมตีอย่างกระทันหันของทูตสวรรค์จากฟากฟ้าทำให้การก่อตัวของกองทหารหยุดชะงัก นักมายากลกลุ่มใหญ่ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเปลี่ยนทิศทางการโจมตีของพวกเขาไปยังท้องฟ้า โดยมีลูกไฟลูกศรน้ำแข็งและสายฟ้าฟาดลงมายังเหล่าทูตสวรรค์ แม้ว่าพวกเขาจะป้องกันทูตสวรรค์ไม่ให้ทำการโจมตีอีกครั้งได้สำเร็จ แต่ก็ทำให้อำนาจการยิงด้านหน้าของพวกเขาอ่อนแอลง กองทหารอัศวินของศัตรูใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้และเริ่มการโจมตีอย่างดุเดือด บุกทะลวงกองทัพของเวสแกรนและบังคับให้พวกเขาล่าถอยอย่างต่อเนื่อง การล่าถอยของทหารแถวหน้าทำให้การก่อตัวของนักเวทหยุดชะงัก ทำให้พวกเขาต้องล่าถอยเช่นกันและทำให้การโจมตีด้วยเวทบนท้องฟ้าอ่อนแรงลง เหล่านางฟ้าใช้ประโยชน์จากสิ่งนี้และพุ่งลงมา สร้างความโกลาหลให้กับกองทัพของเวสแกรนมากยิ่งขึ้น ทูตสวรรค์องค์หนึ่งตรงไปหาราชินีโดยพยายามจับตัวผู้นำก่อน แบรี่ขว้างดาบลมสองเล่มใส่ทูตสวรรค์ แต่มันหลบพวกมันได้เล็กน้อยและลงมาต่อ เมื่อมันเข้าใกล้ราชินีแมเดลีนก็กระโจนขึ้นและเหวี่ยงดาบศักดิ์สิทธิ์สีดำของเธอเป็นวงโค้งสีดำ ทูตสวรรค์ใช้ดาบกั้นมันไว้ทำให้เกิดเสียงดังกราวและแมเดลีนก็ถูกกระแทกกลับ อย่างไรก็ตามในทันทีที่มาเดลีนถูกกระแทกกลับราชินีก็โบกมือซ้ายของเธอและหอกกระดูกก็พุ่งเข้าใส่หน้าอกของทูตสวรรค์ ทูตสวรรค์แสยะยิ้มไม่ได้จริงจังกับหอกกระดูกเพราะมันแค่ทำให้บาดเจ็บภายในเล็กน้อย แต่ทันทีที่คิดได้ราชินีก็โบกพระหัตถ์ขวาและทันใดนั้นภูเขาไฟลูกเล็กๆก็ปรากฏขึ้นใต้ฝ่าเท้าของทูตสวรรค์พ่นลาวาที่พวยพุ่งออกมากระทบทูตสวรรค์ เวทมนต์ธาตุดินระดับสูงความโกรธเกรี้ยวของปฐพี มีใครจำได้บ้างว่าพ่อแม่ของราชินีเป็นนักมายากลที่โดดเด่นสองคน เวทมนต์ประจำตระกูลของเธอไม่ใช่เวทมนต์แต่เป็นเวทมนต์ธาตุดินแท้ๆ นางฟ้ากรีดร้องและถูกโยนออกไปไกลกระแทกพื้น ทูตสวรรค์องค์อื่นตกตะลึง จากนั้นทูตสวรรค์นับสิบก็หันมาสนใจราชินี หัวใจของราชินีจมดิ่งลงแต่เธอยังคงแน่วแน่และสงบนิ่ง ถือไม้กายสิทธิ์ไว้ที่อกของเธอด้วยท่าทางสงบนิ่ง ทูตสวรรค์นับสิบกระพือปีกบินเข้าหาเธอพร้อมขนนกสีขาวที่กระพือ ทูตสวรรค์หลายองค์ส่ายปีกและขนสีขาวบินไปทุกที่ พวกเขาพุ่งเข้าหาราชินีซึ่งถือไม้เท้าอยู่ในมือแล้วฟาดมันลงกับพื้นอย่างแรง เธอต้องการปลดปล่อยมนต์สะกดแห่งโลกใบอื่น แต่เธอรู้ว่ามันอาจไม่ได้ผลในครั้งนี้ ทูตสวรรค์ไม่ใช่คนโง่สติปัญญาของพวกเขาสูงกว่ามนุษย์เสียอีก พวกเขาจะระวังการปรากฏตัวของภูเขาไฟขนาดเล็กบนพื้นอย่างกระทันหันและจะไม่หลงกลอุบายนี้อีก นักมายากลและองครักษ์ที่อยู่รายรอบต่างเร่งสร้างแนวป้องกันรอบๆราชินีนักธนูจำนวนนับไม่ถ้วนดึงคันธนูพร้อมเผชิญการโจมตีของกองทัพทูตสวรรค์ อย่างไรก็ตามในขณะนั้นเอง ทันใดนั้นร่างหนึ่งก็สว่างวาบขึ้น และราชินีก็เห็นชายคนหนึ่งยืนอยู่ตรงหน้าเธอ ชายคนหนึ่ง เขาเอื้อมมือไปดึงเธอไว้ข้างหลัง ขวางเธอไว้ข้างหน้าเขา ราชินีผู้กำลังจะร่ายเวทพิโรธแห่งปฐพี จู่ๆก็หยุดและเงียบลง ทหารและนักมายากลที่รีบเข้ามาปกป้องเธอก็ตัวแข็งไปชั่วขณะ ทันใดนั้นทูตสวรรค์สององค์ก็บินตรงมาหาพวกเขาพร้อมกับดาบของพวกเขาและโจมตีร็อบบีอย่างดุเดือด ร็อบบีคว้าข้อมือของทูตสวรรค์องค์หนึ่งเหวี่ยงไปข้างหลังและเหวี่ยงทูตสวรรค์ไปด้านหลัง ทูตสวรรค์ชนกับทูตสวรรค์อีกองค์หนึ่งที่ตามมาติดๆและขนของพวกมันปลิวว่อนไปทุกที่ขณะที่พวกมันชนกัน จากนั้นร็อบก็หันหน้ามาและยิ้มให้ราชินี ทำไมที่นี่ถึงได้ยุ่งเหยิงนัก ราชินีตอบด้วยความโกรธว่า ใครจะไปรู้ว่าจู่ๆอาณาจักรนอร์มาจะเข้ามาแทรกแซงในเวลานี้ คุณเป็นนักการเมืองที่ไร้ความสามารถจริงๆ ร็อบกล่าวว่า คุณรู้เรื่องพันธมิตรระหว่างอาณาจักรทะเลทรายกับอาณาจักรนอร์มา แต่คุณไม่ได้ระวังตัวเลยมันไม่เหมือนคุณ ราชินีเงียบเธอเคยได้ข่าวการเป็นพันธมิตรระหว่างอาณาจักรทะเลทรายกับอาณาจักรนอร์มา ตอนที่ร็อบยังต่อสู้อยู่ในศึกลูกหนัง เธอไม่ได้ดำเนินการใดๆในเวลานั้นเพราะเธอต้องการเรียกคืนอีสแลนด์อย่างไรก็ตามตอนนี้เธอรอมานานมากแล้วเธอไม่สามารถรอได้อีกต่อไป การยึดคืนอาณาจักรกลายเป็นเป้าหมายในชีวิตของเธอ การสนับสนุนของจิตวิญญาณของเธอ เธอไม่สามารถละทิ้งโอกาสครั้งแล้วครั้งเล่าอย่างใจเย็นได้ ดังนั้นเธอจึงต้องเสี่ยง อย่าเยาะเย้ยฉัน ราชินีพูดอย่างใจเย็นว่า ยังไงก็ตามฉันขอความช่วยเหลือจากคุณแล้วฉันยอมรับว่าฉันแพ้ฉันพร้อมที่จะยอมรับผลที่ตามมา คุณสามารถทำให้ฉันอับอายได้ตามที่คุณต้องการ แต่ก่อนหน้านั้นคุณต้องช่วยฉันปกป้องอาณาจักรแกรน ไม่งั้นฉันจะลงไปกลิ้งกับพื้น ในที่สุดเมื่อเธอลงเอยด้วยการกลิ้งไปกับพื้น สีหน้าของเธอซึ่งมักจะเย็นชาและห่างเหินก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย มันกลายเป็นดูขี้เล่นเล็กน้อยปรากฏว่าเธอรู้วิธีทำตัวน่ารักด้วย เมื่อเธอตกอยู่ในสถานะที่อ่อนแอในความสัมพันธ์ระหว่างชายและหญิง และไม่สามารถรักษาความภาคภูมิใจของเธอไว้ได้อีกต่อไป เธอเริ่มตระหนักว่าตัวเองอ่อนแอและจะแสดงทัศนคติแบบผู้หญิงแบบนี้ อย่างไรก็ตามไม่มีใครมีคุณสมบัติหรือโอกาสที่จะได้เห็นมันมาก่อน ร็อบอดไม่ได้ที่จะหัวเราะ มันน่ากลัวจริงๆที่จู่ๆคนที่ไม่เคยทำตัวน่ารักก็ทำเช่นนั้น เอาละรออยู่ตรงนี้แล้วอย่าขยับฉันจะกลับมาเร็วๆนี้ หลังจากพูดจบร็อบก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าในพริบตาและมุ่งหน้าไปยังกองทหารเทวดาและประตูสวรรค์อันพร่างพราย ปัง ปังปังปัง ไม่ว่าร็อบจะไปที่ใดเหล่าทูตสวรรค์ที่ขวางทางก็ถูกโจมตีเหมือนนก ราวกับว่าไม่มีใครหยุดเขาได้ในชั่วพริบตาเขาก็มาถึงหน้าประตูสวรรค์ของศาสนจักรแห่งแสง เมื่อมองไปที่ประตูเขามองซ้ายและขวาและหลังจากเหลือบมองสองครั้งเขาก็ยักไหล่ ไม่มีความคิดสร้างสรรค์เลยมันเหมือนกับประตูสวรรค์ของศาสนจักรแห่งความมืดทุกประการ เพียงแต่มีสีต่างกันเท่านั้น จัดการกับคนไม่มีความคิดสร้างสรรค์ ใช้วิธีที่ไม่สร้างสรรค์ ร็อบบีโบกมือของเขาและประตูสีดำตั้งตรงตรงข้ามกับ Heaven Gate เวทมนต์อัญเชิญที่ทรงพลังที่สุดของ Church of Darkness และโดย Dark Pope ใน Dark Blade Heaven Gate สองประตูเผชิญหน้ากัน เกมที่เขาเล่นที่ไบรท์โรดตอนนี้กำลังเล่นด้วยสีอื่นมันไม่น่าสนใจจริงใจจริงและไม่สามารถทำให้เขาสนใจได้ ร็อบกระแทกประตูเปิดออกและล้มลงกับพื้นทันที ยืนอยู่หน้าพระราชินีปรบมือ เอาละเสร็จแล้วภารกิจช่วยเหลือเสร็จสิ้นแล้ว สมเด็จพระราชินี ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ด เราควรไล่ล่าพวกเขาหรือไม่ จากพอเท่าสีดำทูตสวรรค์ปีกสีดำโผล่ออกมา เช่นเดียวกับทูตสวรรค์สีขาวที่ร็อบบีอัญเชิญมาทูตสวรรค์ตกสวรรค์ที่เขาอัญเชิญนั้นแต่งตัวมีสไตล์มาก เขาถือดาบขนาดใหญ่ที่หุ้มด้วยอัญมณีและสวมชุดเกราะสีดำอันงดงาม เหมือนกับชุดเกราะสีดำหรูหราที่สวมใส่โดยยักษ์ทั้งสามแห่งยมโลกในเซนเซย่าชุดเกราะประดับด้วยส่วนที่ยื่นออกมา กิ่งก้านและเครื่องประดับที่ไม่เป็นที่รู้จัก ทันทีที่สิ่งนี้ปรากฏขึ้นมันทำให้ผู้คนในศาสนจักรแห่งแสงตะโกนอย่างโกรธเกรี้ยวทันที ในแง่ของความพิเศษศาสนจักรแห่งแสงสว่างเหนือกว่าศาสนจักรแห่งความมืด โบสถ์แห่งนี้ไม่อนุญาตให้มีพวกนอกรีตใดๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ที่เกลียดชังศาสนจักรแห่งความมืด โดยต้องการจะลบเทพเจ้าแห่งความมืดออกจากบันทึกทั้งหมดในโลก ทูตสวรรค์สีขาวเกือบทั้งหมดตะโกนด้วยความโกรธเมื่อเห็นทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่น พระคาร์ดินัลอาร์คบิชอปพระสังฆราชและนักบวชบนพื้นตะโกนพร้อมกันว่า นั่นคือผู้รับใช้ของปีศาจผู้สมรู้ร่วมคิดของซาตานกำจัดมันทันที ใบหน้าของทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นเผยรอยยิ้มที่ชั่วร้าย และเขาพูดประโยคเดียวที่ผู้ออกแบบเกมมอบให้เขา สวัสดีฉันชื่อลูซิเฟอร์เทวทูตแห่งแสงผู้คนเคยเรียกฉันว่าดาวรุ่งที่ส่องแสง เป็นหัตถ์ขวาของพระเจ้ารองราชาแห่งสวงสวรรค์ผู้สร้างสรรพสิ่งทูตสวรรค์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอยู่เคียงข้างพระเจ้า แต่ตอนนี้ฉันล้มลงแล้วฮ่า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  ทันใดนั้นทูตสวรรค์สีขาวพุ่งเข้าหาเทวทูตที่ร่วงหล่น แต่ชะตากรรมของเขาถูกกำหนดให้เหมือนกับเทวดาที่ร่วงหล่นที่ถนนสว่าง ด้วยเสียงดังดาบของทูตสวรรค์สีขาวก็กระเด็นออกไป และลูซิเฟอร์ก็เตะทูตสวรรค์สีขาวออกไปไกลๆ เขาโบกมือไปข้างหน้าและจากประตูมืดที่อยู่ข้างหลังเขา ทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นก็บินออกมาอย่างต่อเนื่อง หนึ่ง สอง สาม พวกมันหลายสิบตัวบินออกไปในพริบตา ทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นเหล่านี้แต่ละคนสวมชุดเกราะและอาภรณ์ที่งดงาม และพวกเขาโจมตีทูตสวรรค์สีขาวฟันของพวกเขาร่วงหล่นลงบนพื้น ทันใดนั้นสถานการณ์บนท้องฟ้าก็กลับตาลปัตร ผู้คนในอาณาจักรแห่งนอร์มาและศาสนาจักรแห่งแสงมีความรู้สึกว่า โอ้พระเจ้านี่มันอะไรกัน บางคนร้องเสียงหลง คนเหล่านี้มาจากศาสนาจักรแห่งความมืดหรือเปล่า ไม่ ศาสนาจักรแห่งความมืดกำลังขัดแย้งภายในกับราชินีไม่ใช่หรือ จะมาช่วยทำไม ให้ตายเถอะทำไมนางฟ้าตกสวรรค์พวกนี้ถึงแข็งแกร่งจัง ขณะที่พวกเขากำลังอุทานจู่ๆก็ได้ยินเสียงทหารจากเวสแกรนที่อยู่อีกฟากหนึ่งคำราม คุณยังมีเวลามองขึ้นไปบนท้องฟ้าอีกไหม ให้ตายเถอะคนของนอร์มาออกไปจากเวสแกรน เนื่องจากการปราบปรามกองทัพทูตสวรรค์ของร็อบบนท้องฟ้า ทหารและนักมายากลแห่งอาณาจักรแกรนสามารถมุ่งความสนใจไปที่การต่อสู้ภาคพื้นดินได้ แม้จะไม่มีกองทัพทูตสวรรค์แต่กองทหารของพวกเขาก็ยังมีจำนวนมากกว่ากองกำลังสำรวจของอาณาจักรนอร์มา ใครกลัวใครในสถานการณ์นี้ นี่คืออาณาเขตของอาณาจักรแกรนแม้ว่าเพิ่งเกิดสงครามกลางเมืองระหว่างแกรนตะวันออกและตะวันตก แต่จำนวนทหารของพวกเขาก็ยังมากกว่ากองกำลังสำรวจของอาณาจักรนอร์มา หากปราศจากความช่วยเหลือจากแองเจิลลีเจียนบนท้องฟ้าพวกเขาก็ไม่เหลืออะไรเลย กองทัพเวทมนต์แห่งอาณาจักรแกรนคำรามและพุ่งไปข้างหน้า สถานการณ์ในสนามรบเปลี่ยนไป หรือค่อนข้างไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ราชินีถอนหายใจอย่างโล่งอกในที่สุดเธอก็รู้สึกผ่อนคลายในขณะนี้ ไม่อันที่จริงเธอวางแผนไว้แล้วและมีลางสังหรณ์ว่าจะผ่อนคลายตั้งแต่วินาทีที่ชายคนนั้นปรากฏตัว เธอเตรียมพร้อมที่จะต้อนรับชัยชนะมานานแล้ว เธอกระซิบกับร็อบบีที่ยืนอยู่ข้างหน้าเธอ แล้วไบรท์โรดล่ะ ร็อบยิ้ม เหมือนกันกับที่นี่ฉันตั้งประตูที่นั่นด้วย ราชินีกล่าวว่า เธอตกตะลึงไปหลายวินาทีก่อนจะพูดว่า มันง่ายมากสำหรับคุณ มันง่ายตรงไหน มันเหนื่อยมาก ร็อบบีตอบ ฉันรีบจากเวสต์วินทาวไปยังไบรท์โรดในวันเดียวจากนั้นจากไบรท์โรดไปยังแคปิตอลออฟเซนขณะที่เขาพูดแบบนี้ร็อบบีก็สังเกตเห็นว่าการแสดงออกของราชินีแปลกไป เขาเข้าใจทันทีและเปลี่ยนน้ำเสียง ฉันรีบไปที่ถ้ำของมอนดราจากถนนสว่าง ฉันวิ่งไปมากกว่าครึ่งทวีปแล้ว ราชินีพูดอย่างไม่สบอารมณ์ คุณใช้ประตูส่งบินไปมาคุณเดินไม่กี่ก้าวอย่าพูดราวกับว่าคุณเดินทางไกล อย่าพูดขวานผ่าซาก ร็อบบีกล่าว ราชินีพูดไม่ออกชั่วขณะหนึ่ง มันยากมากที่จะจัดการกับผู้ชายที่ไม่น่าเชื่อถือคนนี้ เธอหันความสนใจกลับไปที่สนามรัฐบาล ลูซิเฟอร์ทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นนำกลุ่มเทวดาที่ร่วงหล่นและผลักทูตสวรรค์สีขาวบนท้องฟ้าให้ถอยออกไปทีละก้าว ขวัญกำลังใจของกองทัพอัศวินบนพื้นก็สั่นคลอนเช่นกัน เมื่อเห็นว่าสถานการณ์กลายเป็นเช่นนี้ ผู้บัญชาการชั้นนำรู้ว่าสิ่งต่างๆเป็นเรื่องยากที่จะจัดการเขากำลังคิดว่าจะทำอย่างไรเมื่อพระคาร์ดินัลข้างๆเขากระซิบว่าถอยไป มอนดราไร้ประโยชน์เกินไปพวกเขาทนไม่ได้จนกว่าเราจะมาถึง นอกจากนี้ผู้ใต้บังคับบัญชาของมอนราทุกคนได้เข้าร่วมเวสแกรนและตอนนี้แองเจิลลีเจียนก็ถูกขัดขวางโดย Church of Darkness เราไม่มีโอกาสชนะ ผู้บัญชาการขมวดคิ้วและครุ่นคิดอยู่สามวินาทีก่อนจะถอนหายใจ เอาละถอยไป ล่าถอย ทหารทั้งหมดถอย กองทัพแห่งราชอาณาจักรนอร์มาออกคำสั่งให้ล่าถอย ทัพหน้ากลายเป็นทัพหลังและเริ่มล่าถอยไปทางเหนือ อัศวินเหล่านี้ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดี เมื่อพวกเขาพุ่งไปข้างหน้ามันก็เหมือนดินถล่มหรือคลื่นยักษ์ เมื่อพวกเขาถอยกลับก็ทำตามอย่างมีระเบียบ นักธนูและนักมายากลเข้าปกคลุมอัศวินขณะที่พวกเขาถอยออกไปอย่างช้าๆกองทัพทั้งหมดแทบไม่มีข้อบกพร่องใดๆเมื่อถอยกลับ แมดเดอลีนถามเสียงดัง เราควรไล่ล่าพวกเขาไหม ราชินีส่ายหน้าและพูดว่าลืมมันไปซะ กองทัพของเราเพิ่งประสบกับสงครามกลางเมือง เราเหนื่อยมากแล้วเรายังสู้ได้เพราะใจรักชาติแต่ถ้าเรารุกไล่ตามตอนนี้เราจะถูกเล่นงานโดยทหารม้าที่ว่องไวของพวกมันเท่านั้น แมดเดอลีนชำเลืองมองร็อบที่อยู่ข้างๆเธออย่างเงียบๆและกระซิบที่หูของราชินีว่าตราบใดที่คนของคุณเต็มใจช่วยคุณไล่ตาม ทุกอย่างก็จะไม่มีปัญหาแค่ขอเขาจับแขนแล้วเขย่าซ้ายขวาแล้วเขาจะตกลง ราชินีส่ายศีรษะอีกครั้งไม่แม้แต่จะลดเสียงลงและหัวเราะเจ้าต้องการให้ข้าอับอายต่อหน้าพระองค์หรือ มาเดลีนพูดว่าแล้วถ้าคุณทำให้ตัวเองอับอายต่อหน้าคนของคุณเองล่ะ ราชินีส่ายหน้าอีกครั้ง คราวนี้คุณคิดผิดแม้ว่าฉันจะอายตัวเองและทำตัวตุ้งติ้ง เขาจะไม่ช่วยฉัน หลังจากพูดจบเธอเลียนแบบท่าทางของร็อบและยักไหล่ ว้าว ฉันจะไม่ช่วยคุณไล่ตามพวกเขา จุดประสงค์ขององค์การไล่ตามพวกเขาคืออะไร เราไม่สามารถกัดได้มากกว่าที่เราเคี้ยวได้ ด้วยความแข็งแกร่งในปัจจุบันของเวสแรนเพียงแค่รวมอีสแรนเข้ากับมันและพัฒนาให้ดีก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เราหายเหนื่อย คุณยังต้องการที่จะติดตามและยึดดินแดนของอาณาจักรนอร์มาหรือไม่ คุณสามารถจัดการมันหลังจากรับมันได้หรือไม่ นอกจากทำให้ทหารของทั้งสองฝ่ายต้องเสียเลือดมากขึ้น ก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร ตอนที่ เจ็ดร้อยห้าสิบแปด ฉันเป็นนักผจญภัย คุณเรียนรู้มันได้ดีมาก ร็อบตบมือข้างเธอ ฉันบอกคุณแล้วมิสควีนคุณเรียนรู้เรื่องอื่นไม่เก่งแต่คุณเรียนรู้ความแปลกประหลาดของหยินและหยางของฉันได้อย่างสมบูรณ์แบบ ราชินีตรัสว่า คุณรู้ไหมว่าคุณมีความแปลกประหลาดแบบหยินและหยาง ร็อบบีกล่าวว่า ฉันรู้มาตลอด ไม่มีอะไรจะพูดกับคนที่รู้ข้อบกพร่องของตนแต่ไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ราชินีหยุดพูดและมองดูกองทัพของอาณาจักรนอร์มาล่าถอย กองทหารของเวสแรนแซงทำเป็นไล่ตามพวกเขาแล้วกลับมา เฝ้าดูกองทัพของอาณาจักรนอร์มาเดินจากไป ตอนนี้พวกเขาเหนื่อยมากและหลายคนในหน่วยนี้ก็เข้าร่วมด้วยความตั้งใจหลังจากพระราชดำรัสของราชินีก่อนหน้านี้ ตอนนี้ศัตรูถูกขับไล่ออกไปแล้ว พวกเขายังต้องจัดการกับปัญหามากมาย อย่างไรก็ตามยังมีหน่วยหนึ่งในเมืองที่ยื่นออกมา หน่วยนี้เป็นส่วนหนึ่งของ Church of Light อัศวินเทมพลาร์จำนวนของพวกเขาไม่มากนักเนื่องจากอัศวินเทมพลาร์ภายใต้ศาสนาจักรแห่งแสงได้แยกทางกันหลายครั้ง และบิชอปเอลซี่ได้นำพวกเขา สามร้อย คนเข้าร่วมเวสวินทาวน์เมื่อราชินียึดถนนไบรท์เมื่อสี่ปีก่อน พวกเขาก็ประสบความสูญเสียมากมายเช่นกัน ดังนั้นหน่วยอัศวินเทมพลาร์นี้จึงไม่ส่องแสงในการต่อสู้ครั้งใหญ่นี้ และแม้แต่ผู้คนก็เพิกเฉย หลังจากมอนรารอดพ้นจากความพ่ายแพ้หน่วยอัศวินเทมพลาร์นี้ก็ต้องการที่จะหลบหนีเช่นกัน แต่ด้วยผู้คนหลายร้อยคนซึ่งทั้งหมดมาจาก Church of Light การหลบหนีออกจากเมืองจึงไม่ใช่เรื่องง่าย พวกเขาถูกกองทหารของเวสแรนขังอยู่ในเมืองและไม่สามารถออกไปได้ พวกเขาหวังว่าเมื่อกองทัพของอาณาจักรนอร์มาโจมตี พวกเขาอาจจะแยกตัวออกไปได้แต่ตอนนี้กองทัพของอาณาจักรนอร์มาถอยกลับแล้ว และพวกเขาไม่มีโอกาสถูกนำออกไปด้วยซ้ำ หน่วยอัศวินเทมพลาร์นี้สามารถต่อสู้ได้เหมือนสัตว์ร้ายที่ติดกับดักเท่านั้น หมายเลขหนึ่งเดินไปหาราชินีและพูดด้วยเสียงต่ำ ฝ่าบาทเจ้าต้องการสังหารอัศวินเทมพลาร์เหล่านี้ทั้งหมดหรือไม่ ราชินีเหลือบมองร็อบที่อยู่ข้างๆเธอและถอนหายใจ ฉันฆ่าพวกมันทั้งหมดไม่ได้ถ้าฉันออกคำสั่งให้ฆ่าพวกเขาวินาทีต่อมาไอ้บ้าที่ยืนข้างฉันจะหักหลังฉันและไปช่วยศัตรู หมายเลขหนึ่งแช่แข็ง ร็อบบีพูดว่า เฮ้ฉันใจง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ราชินีตรัสว่า เจ้าไม่โลเลเจ้าทนการฆ่าอย่างไร้ความหมายไม่ได้ ร็อบบียักไหล่โอเคคุณพูดถูกอัศวินเทมพลาเหล่านี้โดยเฉพาะทหารระดับรากหญ้าไม่ได้ทำผิดพลาดร้ายแรงใดๆพวกเขาเพียงแค่ศรัทธาในเทพเจ้าของพวกเขาและถูกหลอกโดยวายร้ายโลภที่ใช้ชื่อเทพเจ้าของพวกเขาเพื่อหลอกลวงพวกเขาให้เข้าข้างการฆ่าพวกมันทั้งหมดนั้นบ้าเกินไปและไม่เป็นไปตามกระแสหลักในสมัยนั้นเราควรจับพวกมันทั้งหมดไปใช้งานหนักๆหากคุณพบว่ามันน่ารำคาญเรือนจำเวสวินของฉันสามารถพาพวกเขาเข้าไปได้ ราชินีตรัสว่าฟังดูดีแต่เป็นเพียงวิธีเพิ่มจำนวนประชากรในเมืองของคุณ คุณคิดผิดแล้วเมืองเวสวินของฉันไม่จำเป็นต้องเพิ่มจำนวนประชากรด้วยวิธีดังกล่าวอีกต่อไปร็อบบีกล่าวอย่างจริงจังฉันเชื่ออย่างแท้จริงว่าการฆ่าไม่สามารถแก้ปัญหาได้ทางออกที่แท้จริงคือเปลี่ยนความคิดของพวกเขา ราชินีเห็นด้วยกับคำพูดนี้และโบกมือของเธอหมายเลขหนึ่งนำเครื่องขยายเสียงวิเศษออกมาและเดินไปที่วังแห่งมนตราเธอยืนอยู่ต่อหน้าอัศวินเทมพลาที่ต่อต้านอยู่ข้างในและตะโกนเสียงดังว่าฟังนะคุณถูกล้อมรอบกำลังเสริมของคุณถูกขับไล่คุณมีทางออกทางเดียวเท่านั้นฉันขอให้คุณวางอาวุธและยอมจำนนทันทีเราจะไม่ทำร้ายคุณเราจะหาตัวผู้กระทำผิดและลงโทษเท่านั้นพวกเจ้าที่เหลือจะได้รับการปฏิบัติอย่างผ่อนปรน เมื่อได้ยินเช่นนี้เหล่าอัศวินเทมพลาก็ประหลาดใจพวกเขาคิดว่าพวกเขาถึงวาระเมื่อตกอยู่ในเงื้อมมือของเวสแรนแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าจะพลิกผันเช่นนี้ราชินีมีชื่อเสียงดีเป็นพิเศษและคำสัญญาของเธอก็น่าเชื่อถือมากถ้าเธอบอกว่าจะไม่ฆ่าพวกเขาเธอก็ไม่ทำแน่นอน อาวุธในมือของทหารร่วงลงกับพื้นพร้อมกับเสียงกระทบกันและจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ของพวกเขาก็สลายไป อย่างไรก็ตามอาร์คบิชอปถอยกลับอย่างเงียบๆและออกจากฝูงชนเขารู้ว่าคนอื่นยอมจำนนแต่เขาทำไม่ได้วิดีโอเล็กๆน้อยๆขององค์การเจรจากับปีศาจเป็นที่รู้จักกันดีในเวสแรนด์เมื่ออีกฝ่ายบอกว่าจะหาตัวคนผิดมาลงโทษนั่นถือเป็นการตัดสินเขาไม่ใช่หรือ บางทีทหารธรรมดาอาจจะปลอดภัยแต่แน่นอนว่าเขากำลังจะถึงทางตันดังนั้นเขาจึงต้องหนีในขณะที่ยังทำได้ อาร์คบิชอปแอบเข้าไปในท่อระบายน้ำของวังและคลานไปไกลเขาไม่รู้ว่าเส้นทางหลบหนีของเขาเป็นทางเดียวกับที่มอนดราใช้ไปเมื่อไม่นานนี้และพวกเขาก็เดินตามเส้นทางเดียวกัน ในที่สุดเขาก็หนีออกจากพระราชวังด้วยความยากลำบากและคลานเข้าไปในท่อระบายน้ำของเมืองตัวเขาเต็มไปด้วยโคลนเขาตะเกียกตะกายเข้าไปในสลัมจากนั้นไปยังประตูตะวันออกเมื่ออัศวินสิงโตขาวมาถึงเมืองประตูด้านตะวันออกก็เปิดออกและไม่มีใครสนใจชายอ้วนที่ปกคลุมไปด้วยโคลนที่เบียดฝูงชน อาร์คบิชอปเดินเร็วและวิ่งขึ้นเขาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทันใดนั้นเขาเห็นคนหลายคนนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ข้างหน้าเขาหัวของพวกเขาหลบตาและหน้าอกเต็มไปด้วยเลือดแม้ว่าใบหน้าของคนคนหนึ่งจะสูญเสียสีสันไปหมดแต่อาร์คบิชอปก็ยังจำเขาได้ว่าเป็นมอนดรา เขาสามารถหลบหนีออกจากเมืองและถูกฆ่าตายที่นี่ได้หรือไม่ อาร์คบิชอปตกใจและกำลังจะวิ่งหนีเมื่อเขาหันกลับมาและชนเข้ากับร่างที่แข็งแกร่งบุคคลนั้นสวมชุดเกราะเหล็กเหมือนหอคอยเหล็กอาร์คบิชอปตีเขาและเวียนหัวเขาสะดุดถอยไปสองสามก้าวและเมื่อมองดูใกล้ๆก็ตระหนักว่านี่คือนักรบแต่ไม่ใช่ประเภทที่มีกำลังทหารที่มั่นคง อาร์คบิชอปเข้าใจทันทีนักผจญภัยชายคนนั้นยิ้มและพูดว่าใช่แล้วฉันคือนักผจญภัยชื่อกอด้า ที่นั่นมีนักธนูชื่อจิเกะและที่นี่เรามีนักมายากลชื่อเอ็กเชอลู เขาชี้ไปที่เพื่อนร่วมทีมสองคนที่ยืนห่างออกไปเล็กน้อยสร้างขบวนการต่อสู้เป็นรูปสามเหลี่ยมกับเขา อาร์คบิชอปรู้สึกไม่สบายใจแต่ก็ยิ้มและพูดว่าคุณเป็นนักผจญภัยเยี่ยมมาก ฉันมีเงินฉันจะให้เงินคุณมากมายฉันต้องการจ้างคุณให้พาฉันไปที่อาณาจักรนอร์มาฉันจะให้สองร้อยเหรียญทองไม่สิสามร้อยกอด้าหัวเราะเบาๆและพูดว่าขอโทษนะเราไม่เคยรับค่านายหน้าจากคนเลว โดยเฉพาะคนที่วางแผนต่อต้านเราเราจะไม่ยอมรับค่าคอมมิชชั่นของพวกเขาอย่างแน่นอน เขายิ้มเยาะและเสริมว่าอันที่จริงเรามอบหน้าที่ให้ตัวเองเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครที่สมคบคิดกับปีศาจเพื่อทำร้ายเราจะหนีไปได้ อักสังฆราชตกใจตอนนี้เขารู้แล้วว่าใครเป็นคนฆ่ามอนดราและเห็นได้ชัดว่าเป็นสามคนนี้เขายกไม้เท้าขึ้นแต่ก่อนที่เขาจะร่ายเวทมนต์ใดๆจิเกะก็ยิงธนูเข้าที่คอของเขาลูกไฟของเอ็กเชลูโดนเข้าที่ใบหน้าของเขาและกอด้าก็ฟันหัวของเขาด้วยดาบ ตอนที่เจ็ดร้อยห้าสิบเก้าอย่าผลักถนนสว่างหัวหน้าทูตสวรรค์ไมเคิลนั่งอยู่ที่ทางเข้าวังและไม่มีใครสามารถฝ่าประตูวังได้บนท้องฟ้ากองทัพทูตสวรรค์ที่รอบอัญเชิญมานั้นเอาชนะกองทัพทูตสวรรค์ที่ศาสนาจักรแห่งความมืดอัญเชิญมาได้แล้วทิ้งให้พวกมันอยู่ในความโกลาหล พระคาร์ดินัลแห่งศาสนาจักรแห่งความมืดมองดูสถานการณ์ปัจจุบันและรู้ว่าพวกเขาไม่สามารถบุกเข้าไปในพระราชวังได้เขาหยิบลูกบอลคริสตัลออกมาด้วยความโกรธและเรียกอาร์คบิชอปที่กำลังโจมตีเมืองเวสวิน ลูกบอลคริสตัลสว่างขึ้นอย่างรวดเร็วและพระคาร์ดินัลไม่มีเวลาแม้แต่จะมองอีกฝ่ายก่อนจะถามอย่างกระวนกระวายว่าสถานการณ์ของคุณเป็นอย่างไร คุณยึดเวสวินซิตี้แล้วหรือยังจากนั้นเขาก็สังเกตเห็นว่าใบหน้าที่ปรากฏในลูกบอลคริสตัลไม่ใช่ของอาร์คบิชอปแต่เป็นของเอลซี่และหัวหน้าคนอื่นๆอีกหลายคนที่อยู่รอบๆลูกบอลคริสตัลกับเขา เอลซี่พูดอย่างอารมณ์เสียว่าเฮ้อย่าเบียดเสียดฉันคุยโทรศัพท์ที่นี่ฉันได้โทรศัพท์นี้จากศพของคนโง่คนนั้นต้องมีคนโง่ที่ใหญ่กว่าในอีกด้านหนึ่ง ใบหน้าของหัวหน้าคนแคระปรากฏขึ้นข้างๆเขาสิ่งที่น่าสนใจไม่ควรปราศจากคนแคระ จากนั้นบารอนนูโอลอหลุนก็พูดว่าอย่าผลักไสแบบนี้คุณไม่มีมารยาทเป็นสุภาพบุรุษเราไม่สามารถเข้าแถวอย่างถูกต้องเพื่อฟังการโทรนี้ได้หรือไม่ ผู้เฒ่าเอลไม่ปรากฏตัวต่อหน้าลูกบอลคริสตัลแต่ส่งเสียงพื้นหลังว่าคุณยังเด็กเกินไปในฐานะคนแก่ที่เคยเห็นโลกฉันไม่ค่อยสนใจเรื่องแบบนี้เท่าไหร่ จากนั้นทั้งกลุ่มก็พูดกับลูกแก้วพร้อมกันว่าไอ้โง่ที่อยู่อีกฝั่งโทรมาทำไม พระคาร์ดินัลยังคงนิ่งเงียบสิ่งที่เขาต้องการถามคือเขายุ่งเหยิงเพราะการกระทำของก็อดฟาเธอร์แต่ฝ่ายของพวกเขาน่าจะมีความคืบหน้าบ้างอย่างไรก็ตามตอนนี้เขาไม่จำเป็นต้องถามเขารู้ว่ากองทัพที่โจมตีเมืองเวสวินพ่ายแพ้แล้วและแม้แต่ลูกแก้วสื่อสารก็ยังตกไปอยู่ในมือของศัตรูกลายเป็นของเล่นที่ใช้ล้อเลียนตัวเอง วันนี้เหลือทนพระคาร์ดินัลหยิบลูกแก้วอีกลูกออกมาอย่างรวดเร็วซึ่งใช้ติดต่อกับผู้คนที่อยู่ด้านข้างของเมืองหลวงแห่งวิสุทธิชนศาสนาจักรแห่งความมืดได้ส่งอาร์คบิชอปเป็นผู้นำกลุ่มนักบวชเพื่อช่วยเวสแรนต่อสู้ในนามพวกเขามีหน้าที่ช่วยเหลือราชินีแต่ในความเป็นจริงพวกเขามีหน้าที่รับผิดชอบในการถ่ายทอดข่าวกรองแนวหน้าและในขณะเดียวกันก็ได้ถอนตัวจากกองทัพของราชินีไปแล้วเมื่อศาสนาจักรแห่งความมืดก่อการจลาจล ที เอล หมายเหตุหัวหน้าบาทหลวงของ Church of Light ถูกสังหารใน Capital of Saint ไม่ใช่ Church of Darkness พระคาร์ดินัลกดโทรศัพท์ใบหน้าของอาร์คบิชอปปรากฏขึ้นอีกด้านหนึ่งเขาถอนหายใจด้วยความโล่งอกโชคดีที่คนของพวกเขายังคงควบคุมสถานการณ์ได้และลูกแก้วคริสตัลไม่ได้ตกไปอยู่ในมือของศัตรู เขารีบถามสถานการณ์ที่ถ้ำมอนดราเป็นอย่างไรบ้าง อาร์คบิชอปที่แนวหน้ารายงานอย่างรวดเร็วว่าอีสแรนเสร็จสิ้นแล้วราชินีเป็นผู้ควบคุมสถานการณ์และเราต้องถอนตัวโดยด่วนในตอนนี้ อาร์คบิชอปรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยราชินีสามารถควบคุมสถานการณ์ได้จริงหรือ หากปราศจากความช่วยเหลือของเรากองทหารของเธอก็ไม่มีนักบวชด้วยซ้ำ เธอชนะได้อย่างไรเราได้รับข่าวกรองอย่างชัดเจนเกี่ยวกับการบุกรุกของศาสนจักรแห่งแสง ราชินีไม่ควรต้านทานการโจมตีร่วมกันจากศาสนจักรแห่งแสงและอีสแกรน อาร์คบิชอปถอนหายใจ กองทัพของราชินีเสร็จสิ้นแล้ว แต่ลอร์ดแห่งเวสวินซิตี้ก็ปรากฏตัวขึ้นอย่างกระทันหัน จากนั้นเขาก็เรียกทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่นลงมาจำนวนมาก และพวกเขาก็เอาชนะผู้คนของศาสนจักรแห่งแสง อาร์คบิชอปอุทาน อะไรกัน เขาเพิ่งอัญเชิญทูตสวรรค์แห่งแสงจำนวนมากมาที่ไบรท์โรส ไม่มีเหตุผลกับเรื่องนี้ จะมีคนบ้าแบบนี้ที่ไหนในโลกเขาเพิ่งเรียกทูตสวรรค์แห่งแสงออกมาบนถนนสว่าง จากนั้นในพริบตาเขาก็ไปที่เมืองหลวงแห่งวิสุทธิชนเพื่อเรียกทูตสวรรค์ที่ร่วงหล่น ผู้ชายคนนี้ยังมีเหตุผลอยู่ไหม หลังจากหดหู่อยู่หลายวินาทีอาร์คบิชอปวางสายและสั่งผู้ใต้บังคับบัญชาทั้งหมดของเขาว่า ถอยถอยถอยและทิ้งไบรท์โรสและกองทัพทั้งหมดจะถอนตัวไปที่ลอสซิตี้ต่อไปเราต้องพิจารณาว่าจะรับมือกับการโต้กลับของราชินีอย่างไร อัศวินเทมพลาเลิกโจมตีพระราชวังและล่าถอยอย่างรวดเร็ว กองทัพทูตสวรรค์ที่ร็อบอัญเชิญมานั้นไม่ได้ไล่ตามพวกเขา เพียงแค่มองดูพวกเขาจากไปอย่างเงียบๆ เมืองหลวงของนักบุญ เมืองหลวงแห่งวิสุทธิชนซึ่งเพิ่งประสบกับสงคราม ยังคงมีร่องรอยของสงครามอยู่ทุกหนทุกแห่ง บ้านที่ถูกเผาด้วยคาถาลูกไฟเพิ่งดับลง แต่คานไม้ที่ไม่เกรียมยังคงปล่อยควันดำออกมา บนกำแพงบ้านนั้นมีรอยดาบและขวานทิ้งไว้ เช่นเดียวกับรูเล็กๆที่ถูกเจาะด้วยกระสุนเงิน ทหารกลุ่มใหญ่กำลังค้นหาเศษเงินในซากปรักหักพัง รวบรวมไว้ด้วยกันเพื่อหลอมใช้ทำอย่างอื่น ผู้คนที่หนีออกจากเมืองเพราะสงครามกำลังกลับมาที่เมืองจากทิศทางของประตูตะวันออก เพื่อดูว่าบ้านของพวกเขาถูกเผาในสงครามหรือไม่ ราชินีประทับอยู่ในพระราชวังแห่งมนตรา พระราชวังแห่งนี้งดงามกว่าพระราชวังที่ยากจนของราชินี ประดับประดาด้วยทองคำเงินและเพชรพลอยทุกหนทุกแห่งพรมบนพื้นก็เป็นประเภทที่แพงที่สุดและหรูหราที่สุดเช่นกัน อย่างไรก็ตามเมืองนอกพระราชวังดูยากจนและรกร้างมาก สิ่งนี้ตรงกันข้ามกับถนนไบรท์โรดโดยสิ้นเชิงซึ่งเมืองนี้เจริญรุ่งเรืองและพระราชวังก็ยากจน บางทีนี่อาจเป็นเหตุผลที่แท้จริงว่าทำไมราชินีถึงสามารถชนะการต่อสู้ครั้งนี้ได้ เมื่อนั่งอยู่บนบัลลังก์ทองแห่งมนตรา ราชินีรู้สึกอึดอัดไปทั้งตัวและพูดกับหมายเลขหนึ่งว่า ถอดเก้าอี้ตัวนี้ออกจากกันแล้วเอาทองคำทั้งหมดออกเพื่อทำเหรียญทองคำ โอ้และตะเกียงอัญมณีตรงนั้นใช้มันทำของวิเศษส่วนตะเกียงเงินตั้งอยู่ที่นั่น หลอมมันลงและทำเหรียญเงิน หมายเลขหนึ่งหัวเราะอยู่ข้างๆเธอ ฝ่าบาทพระราชวังใหม่อาจต้องการสิ่งเหล่านี้ ทำไมถึงยอมพวกเขา ก่อนโค้งคำนับโดยไม่กล่าวคำใดเพิ่มเติม ราชินีหันไปด้านข้างเพื่อถามแมดเดลีน สถานการณ์ในเมืองเป็นอย่างไรบ้าง มาเดลีนตอบว่า มันค่อนข้างคงที่ผู้คนที่นี่ยังไม่ไว้วางใจเรามากนัก และไว้วางใจสิงโตขาวเปลวไฟน้ำแข็งและอัศวินสายฟ้ามากกว่าดังนั้นฉันจึงให้กองทหารที่ยอมจำนนจัดคน และผลที่ได้ก็ดีกว่าถ้าเราพยายามเอาใจพวกเขาเอง ราชินีพยักหน้าแสดงว่าเข้าใจเมืองนี้ได้รับการจัดการโดยมอนรามานานหลายทศวรรษดังนั้นผู้อยู่อาศัยที่นี่จึงไม่ถูกโน้มน้าวให้ไว้วางใจฝ่ายราชินีได้ง่ายๆสำหรับพวกเขาแล้วอัศวินสิงโตขาวมีความน่าเชื่อถือมากกว่าอัศวินโลกทมิฬดังนั้นจึงเป็นการดีกว่าที่จะให้กองทหารยอมจำนนเอาใจพวกเขา จากนั้นเธอหันไปหาร็อบสมิธซึ่งอยู่ข้างๆเธอและถามว่าครูของคุณอยู่ที่ไหนฉันยุ่งกับเรื่องเล็กๆน้อยๆที่นี่พอหันไปก็ไม่พบเขาแล้ว ร็อบตอบว่าเขาบอกว่าคุณยุ่งเขาเลยไม่อยากรบกวนคุณเขาจะรอจนกว่าคุณจะน้อยลงไม่ว่างแล้วค่อยโทรมาคุย